ปี 2016 นะครับ รถวิ่ง 3,000 โลนะครับคันนี้ ไมล์คันนี้ 1,763 กิโลนะครับ คันนี้ก็เหมือนกับเข็นออกมาจากศูนย์นะครับ <laughs> รถใหม่มากนะครับ กุญแจคือแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับ รถคันนี้ สวัสดีครับ ร้านโก้มอเตอร์ไซค์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศ ไม่ร้อนนะครับ แล้วก็มีเสียงเครื่องบิน นิดหน่อยนะครับ วันนี้เราอยู่กับค่ายของ HONDA นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Touring นะครับ Touring จากค่าย HONDA นะครับ เป็น 500 cc ทั้ง 2 คันนะครับ CB 500X นะครับ เราจะพามาชมคันดำก่อนแล้วกันนะครับ คันนี้เป็นปี 2016 นะครับ สีดำนะครับ สีดำดำมันสีดำมันนะครับ ปี 2016 นะครับ รถวิ่ง 3,000 โลนะครับคันนี้ รถวิ่ง 3,000 โล ไม่แท้แน่นอนนะครับ กุญแจ 2 ดอกครบนะครับ รถปี 16 นะครับ มีของแต่งก็การ์ดแฮนด์นะครับ ชิวหน้านะครับ แล้วก็ตัวจับ โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นปี๊บหลัง 2 ใบพร้อมกุญแจนะครับ แล้วก็ มีตัวบอกเกียร์ด้วยนะครับตัวนี้ติดเพิ่มมาเป็นตัวบอกเกียร์ แล้วก็ crash bar นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ไฟสปอตไลท์นะครับ การ์ดหม้อน้ำนะครับ คันนี้แต่งครบเลยแล้วกันนะ พร้อมออกทริปนะครับ คันนี้ปี 16 ขายอยู่ที่ 139,000 บาทนะครับ สนใจรายละเอียดเงินดาวเงินผ่อนก็สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจนะครับ เพจของเรานะครับ เดี๋ยวจะบอกตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงรถกันก่อนนะครับ นะ ไม่ 3,000 โลนะครับ ตัวนี้ เสียงท่อเดิมครับ เครื่องเงียบนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร รถสวยๆนะครับคันนี้ โอเค สำหรับของแต่งก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราพามาชมอีกคันนึงนะครับ นี่ คันนี้ก็เหมือนกับเข็นออกมาจากศูนย์นะครับ <laughs> รถใหม่มากนะครับ กุญแจคือแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับ รถคันนี้ กริปทุกอย่างนะครับตัว อะไรทุกอย่างตัว เขาเรียกอะไรอะ ตัวตั้งศูนย์แต่ตัวถ่วงล้อก็ยังเป็นของศูนย์นะครับ ไมล์คันนี้นะครับ น้อยจริงๆนะครับ เดี๋ยวเปิดไมล์ให้ดูนะครับ ไมล์คันนี้ 1,763 กิโลนะครับ ไมล์น้อยมากครับ เป็น CB 500X ครับ ปี 2018 นะครับคันนี้ รถเดิมไม่มีของแต่งนะครับ เดิมๆเลยสำหรับคนที่ชอบ รถ ไมล์น้อย แล้วก็ ชอบที่อยากจะ ความท้าทายไปแต่งรถเองนะครับ ซื้อของแต่งเข้ามาใส่รถตัวเองครับ ค่อยๆแต่งไปทีละนิดมันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ ชอบอยากแต่งรถเองในสไตล์ของตัวเองนะครับ คันนี้ก็ไม่มีอะไรนะของแต่งผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรมันไม่มีของแต่งนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยนะครับ คันนี้ก็เสียงก็เหมือนกันครับรถไมล์น้อยครับเงียบมากไม่มีอะไร เครื่องนิ่มมากเลยนะครับ ท่อสวยทุกอย่างสวยหมดนะครับเบรกเบิกอะไรดีหมดครับกุญแจ2ดอกนะครับรถมือเดียวนะครับทั้ง2คันรถมือเดียวหมดเลย โอเคสวยมากครับ รถคันนี้นะครับขายอยู่ที่ 135,000 บาทนะครับรายละเอียดเงินดาวเงินผ่อนก็ทักไปที่เพจ Facebook นะครับโก้มอเตอร์ไซค์สาขาอุบลนะครับ หรือช่องทางไลน์นะครับไลน์แอดโก้มอเตอร์นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ในช่วงท้ายคลิปนี้แล้วก็ขอฝากช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับช่องโก้มอเตอร์นะครับ แล้วก็เพจ Facebook นะครับโก้มอเตอร์ไซค์สาขาอุบลนะครับแล้วก็ ไลน์นะครับ @ นะครับโก้มอเตอร์ครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีรถอะไรใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวเราจะ นำมาทำเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้ให้ลูกค้าได้ดูได้เลือกกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้โอเคบ๊ายบาย